อันนี้ก็การติดดาบขบวนสวนสนาม ติดดาบ
1 2 3
ขบวนสวนสนามทำความเคารพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรงหน้าระวัง
4
วันทยา พุทธ
1 2
ดูกัน ให้เข้ากันทั้ง24คน ปลายกระบี่ชี้ไปด้านหน้าชี้ไปด้านหน้า แขนขวาตึง ปลายกระบี่สูงจากพื้นประมาณ1 คืบ 1 คืบ เห็นกันอยู่แล้วเราทำเนี่ยมันสูงเท่ากันกับที่เหลือไหมเห็นกันทุกคนอยู่แล้ว ต้องให้เหมือนกันเท่ากันและพร้อมกันทุกคน ขบวนสวนสนามเรียบ
1 2
เอา ขบวนสวนสนาม ปลดดาบ
1 2 3 4 5 6 7 8
ครั้งหนึ่ง